สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ส่งมอบนวัตกรรมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ ชนิดมีพัดลมพร้อมชุดกรองอากาศสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และหน้ากากอนามัยชนิดใช้ซ้ำได้ หรือ พี มาร์ค มูลค่ารวมกว่า หก ล้านบาท ให้กับสถานพยาบาล ห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยดอกเตอร์พันอาจชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน กล่าวว่า เอ็น ไอ เอ ได้ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขนส่งสิ่งของจำเป็น และกระจายความช่วยเหลือไปยังภาคส่วนต่างๆ ภายใต้โครงการส่งความห่วงใย ส่งให้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับสถานพยาบาล ห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศ ซึ่งครั้งนี้เป็นการส่งมอบนวัตกรรมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะชนิดมีพัดลมพร้อมชุดกรองอากาศ หรือชุดหน้ากาก พี เอ พี อาร์ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์จำนวน สองร้อย ชุด และหน้ากากอนามัยชนิดใช้ซ้ำได้จำนวน สองร้อย ชิ้น เพื่อช่วยลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องอยู่ด่านหน้า และสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงเป็นการยกระดับศักยภาพนวัตกรรมการแพทย์ของไทย ให้สามารถกระจายอย่างทั่วถึงมากขึ้น
ต้องขอขอบคุณทางไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับที่จะเป็นผู้ส่งมอบ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เรียกได้ว่าความสามารถทางนวัตกรรมของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ในเรื่องของการตอบสนองต่อปัญหาที่เราเผชิญในตอนนี้นะครับและใช้ได้จริงด้วย
สำหรับนวัตกรรมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ ชนิดมีพัดลมพร้อมชุดกรองอากาศ หรือหน้ากาก พี เอ พี อาร์ มีลักษณะเป็นหมวกคลุมศีรษะ และปั๊มลมช่วยดันลม ใช้ฟิลเตอร์แบบเทฟลอน โดยอุปกรณ์ดังกล่าวช่วยป้องกันเฉพาะส่วนคอถึงศีรษะ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ ใช้ร่วมกับชุด พี พี อี โดยหน้ากาก พี เอ พี อาร์ จะมีปั๊มลมด้านหลังที่ทำหน้าที่ในการระบายอากาศภายใน ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษเมื่อทีมแพทย์สวมใส่จะช่วยให้รู้สึกสบายตัว หายใจได้สะดวก และสามารถช่วยกรองเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ภายนอกไม่ให้เข้ามาข้างใน เนื่องจากมีแรงอัดของลมคอยผลักดันอยู่ จึงสามารถป้องกันเชื้อโรคได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผู้ใช้งานจึงมีความปลอดภัยสูงกว่าการสวมใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อย่างไรก็ตามการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยบรรเทาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ประชาชนทั่วไปในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น เป็นสิ่งที่บริษัทได้ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยในอนาคตบริษัทจะเดินหน้าในการพัฒนานวัตกรรม และส่งต่อไปสู่สังคม ทั้งในภาคประชาชนและกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้ระบบสาธารณสุขและสุขภาพของไทยเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น